พาไปดูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในไทยกันบ้างคุณผู้ชมครับเสือ 4 ชนิดปรากฏตัวผ่านกล้องดักถ่ายในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะฮะสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในผืนป่ามรดกโลกครับเดี๋ยวไปดูภาพกันคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับได้ร่วมกันกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่าหรือ WCS ประเทศไทยสำรวจและเก็บข้อมูลจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่าครับที่ติดไว้บริเวณแม่น้ำเพชรบุรีตอนบนนะแล้วก็พบสัตว์ป่าเนี่ยมีหลายชนิดเลยนะนี่ฮะเสือโคร่งซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศป่าแก่งกระจานแล้วนอกจากเสือโคร่งแล้วก็มีเสือดำด้วยนะครับเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเช่นเดียวกันนี่นะแล้วมีเสือลายเมฆคุณผู้ชมเสือลายเม้ฆเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองที่หายากมาก
โอ ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ยังมีแมวลายหินอ่อนเป็นสัตว์ป่าสงวนในวงเสือ นี่นะตัวนี้เลยนอกจากนี้นะฮะยังพบช้างป่าหมีควายและฝูงหมูป่าด้วยหลายชนิดเลยนะ
ค่ะโอ้เต็มไปหมดเลยนะคะสัตว์ป่านานาชนิดน้อยใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็การที่ได้เจอสัตว์ตระกูลเสือถึง 4 ชนิดแบบนี้ ซึ่งนับว่าเป็นสัตว์ป่าหายาก เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศต้นน้ำแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ โดยเป็นผลมาจากการลาดตระเวนและการอนุรักษ์พื้นที่ป่าผืนมรดกโลกแบบนี้อย่างเข้มข้นนะคะ และข้อมูลที่ได้ในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนด้านการอนุรักษ์ในอนาคตต่อไปนี่เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจแทนนักอนุรักษ์จริงๆ
ครับ
ก็ช่วยกันดูแลรักษาผืนป่ากันด้วยนะคะ